ว่าแล้วมันต้องหาย เมื่อคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หายไปนะครับ ในเมื่อมันหายไปก็ช่างมันนะครับ แต่บทที่สำคัญนั้นไปอยู่ในใจของคนไทยเรียบร้อยแล้ว ในส่วนตัวผมเชียร์นะครับว่า ถ้ารื้อก็รื้อไปเลย เพราะมันมีคำแช่งอยู่ในนั้น
ขอให้ มันผู้ใด ที่รื้อถอนหมุดนี้ ทั้งผู้กระทำการ และผู้สั่ง จงพบแก่ความวิบัติฉิบหาย เสื่อมยศ เสื่อมลาภ เสื่อมฐานันดร เสื่อมสรรเสริญ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ พระวันตุเต สาธุ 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 ครับผม
โดยการตรวจสอบของพื้นที่สนามหลวงนะครับ พบว่ากล้องวงจรปิดนั้นเสีย ไม่สามารถใช้การได้ ดังนั้นจึงไม่ทราบว่าใครเป็นผู้รื้อนะครับ ล่าสุดมีความคืบหน้าจาก Workpoint Today นะครับ บอกว่าหมุดนั้นไม่ได้หายไปไหน มีการสั่งให้เข้าไปรื้อเพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ และเมื่อผอ.กรมศิลป์ได้เข้าแจ้งความผู้ชุมนุมฝังหมุดโดยทำลายพื้นสนามหลวง ซึ่งระบุว่าเป็นโบราณสถาน แต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นใครบ้างนะครับ โดยได้แจ้งข้อกล่าวหาการบุกรุกโบราณสถานหรือโบราณวัตถุ มีโทษปรับสูงสุด สามแสน บาท และจำคุก สาม ปี หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และเมื่อนักข่าวได้ถามผอ.กรมศิลป์นั้น เรียกได้ว่าผอ.กรมศิลป์ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว มีน้ำเสียงสั่นเครือ ขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปกันครับ
เอ่ออยากอยากถามทางกรมศิลป์ว่าตกลงข้อกล่าวหา หรือการแจ้งความวันนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องหมุดตกลงนี่โฟกัสนี่คือเรื่องหมุดถูกไหมครับ
ครับที่ ครับ อ่าใช่ครับ
ครับ
ที่แจ้งความวันนี้เนี่ยนะครับที่ทางเอ่อที่ที่ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยทำไปก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อเป็นไปตามมาตราสิบตามพรบโบราณสถานนะครับเรื่องของการเข้าไปอ่าดัดปรุงเอ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขุดค้นโดยเอ่อในพื้นที่โบราณสถานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ครับ
แล้วโทษคืออะไรครับถ้าผิดครับสูงสุด
โทษโทษเนี่ยโทษเอ่อก็เป็นไปตามมาตรา สามสิบห้า นะครับก็คือว่าดำเนินการตามโดยที่ไม่รับเอ่อไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีก็คือเอ่อจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามแสนบาท หรือทั้งจำเอ่อทั้งทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับ อ่าฮะแล้วพนักงานสอบสวนทางตำรวจที่ตอนนี้ล่าสุดเขาว่ายังไงครับดูแล้วเข้าเกณฑ์ไหมครับ
เขาก็เขาก็รับเอ่อรับดำเนินคดีในในส่วนนี้ครับ
แต่ว่าแต่ก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะไปส่งต่ออัยการใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเพราะว่าเขาคงอาจจะต้องมีการเอ่อหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ดู
ครับ
ดูเอ่อตามเนื้อความทางด้านกฎหมายนะครับว่าว่าจะ
ครับ
ชัดเจนหรือไม่อย่างไร
แล้วเมื่อคืนหมุดที่ถูกขุดไปนี่ตกลงท่านทราบไหมครับว่าใครเป็นคนขุดหมุดออกไปครับ
อ๋อก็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 ทราบจากข่าวครับ
ว่า
ก็หมายถึงว่าว่าเอ่อว่าหมุดหายไปอย่างเงี้ยครับ
ไม่และทราบไหมครับว่าใครอยู่เบื้องหลังหรือใครเป็นคนปฏิบัติการขุดหมุดเอาไปทิ้งนะฮะหรือเอาไปทำลายหรือเอาไปเก็บ
อ๋อแต่ อันนี้ยังไม่ทราบครับ
ไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ยืนยันว่าทางกรมศิลป์เองไม่ได้เป็นผู้ไปนำออกถูกไหมคะ
อ่าฮะ
เอ่อไม่
กรมศิลป์เกี่ยวข้องไหมครับกับการโยกย้ายหรือขุดหมุดคณะราษฎรสองของกลุ่มผู้ชุมนุม
เอ่อตอนนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดเลยครับครับ
ไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ
ครับ
มีอาจารย์บางท่านอย่างเช่นอาจารย์เอ่อ เอ่ออาจารย์ชาตรีศาสตราจารย์ทางด้านโบราณคดีเอ้ทางด้านสถาปัตยกรรมโบราณของม.ศิลปากรบอกว่าเพิ่งให้สัมภาษณ์กับผมบอกว่า ในมุมมองของแกแกมองว่าการไปตั้งข้อกล่าวหา การขุดพื้นปูนซึ่งก็เป็นพื้นปูนคอนกรีตที่เพิ่งสร้างมาได้ไม่กี่ปีนะสองสามปีใช่ไหมครับเพราะเมื่อก่อนเป็นพื้นหญ้าใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเอ่อน่าจะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับการเมืองมากกว่าและแกอาจารย์ชาตรีบอกว่าถ้ามีใครเอ่อทำลายโบราณสถานตรงนั้นเนี่ยแกกลับมองว่าการที่กรมศิลป์อนุญาตให้สร้างพื้นที่ปูนตรงนั้นให้รถบัสทัวร์จีนไปจอดเนี่ยน่าจะเป็นการทำลายโบราณสถานมากกว่าตรงนี้ไม่ทราบว่าเอ่อผอ.มองอย่างไรครับเรื่องเรื่องมุมมองแบบนี้ครับ
เอออย่ากำตูดไว้ อย่ากำตูด คือจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของเอ่อสนามหลวงเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็มีเอ่อหลายหน่วยงานที่เข้ามาดูแลอย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างเช่นทางกทมแล้วก็ทางกรมศิลป์เองเนี่ยเราก็ดูแลในแง่ของพรบโบราณสถานซึ่ง
ไม่ได้ยิน
อยากจะดำเนินการใดๆที่เป็นเอ่อเป็นลักษณะของการปลูกสร้างเนี่ยครับ ก็จะต้องขออนุญาตจากทางกรมศิลปากรซึ่งตัวถนนเหล่านั้นเนี่ยทางกทมเขาก็ขออนุญาตซึ่งเอ่อในการมองเนี่ยตัวโบราณสถานเราจะมองว่าจริงๆแล้วมันน่าจะต้องมี มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในในในสภาพปัจจุบันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการดำเนินการในลักษณะไหนที่เราเห็นว่า สามารถที่จะ อนุญาตได้เราก็จะทำการอนุญาตนะครับ
ที่ที่ผ่านมากรมศิลปากรเคยใช้กฎหมายฉบับนี้ดำเนินคดีกับกลุ่มอื่นบ้างไหมครับในแง่ของการเข้ามาใช้พื้นที่สนามหลวงถ้าบอกว่าเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับถ้าย้อนกลับไปมันก็มีหลายเหตุการณ์ที่
เอ่อ ครับ
มีผู้เข้าไปใช้พื้นที่สนามหลวงแบบนี้ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าไปใช้พื้นที่เนี่ยยัง ยังไม่เคยมีเพราะว่ากรมศิลป์เนี่ยเราจะดูเรื่องของการเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ของโบราณสถานเท่านั้นครับ
มีอาจารย์ที่เขาเป็นห่วงหลังจากเกิดคดีนี้บอกว่าและทำไมกรมศิลป์ไม่เคยเคลื่อนไหวเลยในกรณีอนุสาวรีย์ปราบกบฏ ที่หลักสี่หายไปซึ่งอันนั้นก็ได้จดเป็นโบราณสถานด้วยครับแล้วตอนนี้มีความคืบหน้าไหมครับว่า
พิมพ์ได้พี่พิมพ์ได้
อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรืออนุสาวรีย์ปราบกบฏ
พิมพ์แชทได้
บวรเดชที่แยกหลักสี่ที่ตอนนี้ที่หายไปสองปีแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนหรือถูกใครทำลาย
ครับ ตอนนี้ยังยังยังไม่มีความคืบหน้าครับซึ่งเราจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลอยู่เหมือนกันแต่ว่าจริงเอ่อในส่วนของอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยมันได้มีการเอ่ มันมีมันมันมีเอ่อตัว หนังสือตัวหนึ่งที่บอกว่าให้ทางสำนักงานเขตต่างๆเป็นผู้ดูแลอนุสาวรีย์เหล่านี้นะครับเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลอยู่ว่าว่าเอ่อตัวอนุสาวรีย์เหล่านั้นเนี่ยเอ่อหมายถึงว่าหายไปยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องว่าขออนุญาตเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแล้วทางโทษนะครับในกรณีอนุสาวรีย์หลักสี่หรืออนุสาวรีย์ปราบกบฏเอ่อเอ่อหรือพิทักษ์รัฐธรรมนูญที่หลักสี่ที่หายไปทางกรมศิลป์ได้มีการไปแจ้งความไหมครับตอนอนุสาวรีย์หายไปเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อยังครับยังครับเพราะว่าเราเราต้อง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 ดูข้อมูลต้องดูข้อเท็จจริงก่อนว่ามันเกิดเอ่อเป็นเพราะสาเหตุใดครับ
ทำไมครับ อ้าว ทำไมไม่ให้ตำรวจช่วยช่วยสืบหาฮะอนุสาวรีย์หายทั้งทั้งสูงเท่ากับตึกสี่ห้าชั้นนะครับ
คือ เอ่อเรื่องนี้มันเป็นเป็นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูรายละเอียดก่อนครับก็เลยยังยังไม่ได้ดำเนินการณขณะนี้ครับเอ่อที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยแจ้งความดำเนินคดี กับใครกับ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 กลุ่มใดในพื้นที่ของสนาม
การ การดำเนินคดีถูกกดดันไหมหรือว่ามีฝ่ายการเมืองหรือว่าผู้มีอำนาจเข้ามากดดันในการดำเนินคดีครั้งนี้ไหมครับ
เอ่อในประเด็นนี้จริงๆเพราะว่าคือเราเราก็จะเข้าใจว่าคือการการการดำเนินการตอนนี้กรมศิลป์เนี่ยเราก็จะมีทั้งเอ่อมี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 ส่วนที่เห็นด้วยกับส่วนที่ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำเนินการเนี่ยเราก็เอ่อพยายามที่จะทำตามกฎหมายเพราะว่าเราจะไปเข้าข้างใดเข้าข้างหนึ่งไม่ได้ครับ
ท่านครับแล้วประเด็นหนึ่งเรื่องของบอกมีมีอย่างเดียวใช่ไหมครับมาตราสี่และเรื่องของใช้พื้นที่บุกรุกอะไรเงี้ยมันมันมันจะเข้าข่ายในลักษณะนั้น
เรื่องเรื่องของการบุกรุกเนี่ยตอนนี้ทางทางตำรวจก็บอกว่ามันยังไม่ชัดเจนก็ขอที่จะขอรวบรวมเอ่อหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ขอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่าจะเข้าข่ายบุกรุกหรือเปล่า
ส่วนกรณีหมุดการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้าซึ่งผมทราบว่าไม่ได้ถูก list ว่าเป็นโบราณวัตถุใช่ไหมครับที่หายไปเมื่อสามปีที่แล้วแต่ทีนี้ที่ใหม่ที่เข้าไปแทนนะที่ไปฝังแทนเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าหมุดหน้าใสเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยผมไม่ทราบว่ากรมศิลป์เนี่ย
ครับ ถึงไหลได้
ต้องเข้าไปดูแลด้วยหรือเปล่าหรือถ้าดูแลแล้วตรงนั้นเป็นการทำลาย พื้นที่ประวัติศาสตร์หรือเปล่าครับตรงตรงตรงอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าครับ
ตรงอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
ใช่ใช่หมุด
ลาน
ตอนนี้มันมีหมุดใช่ไหมลานพระบรมรูปอะฮะไอ้หมุดใหม่ตรงนี้ไอ้ที่เขาเรียกว่าหมุดหน้าใสที่มาแทนหมุดการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
อ่าตรง ครับ ครับ
เขตตรงนั้นเนี่ยกรมศิลป์ดูแลหรือเปล่าครับ
หมายถึงว่าตรงลานพระบรมรูปใช่ไหมตรงตรงตรงส่วนนั้นเราเราไม่ไม่ได้ดูแลครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เกี่ยวกับกรมศิลป์เลยว่าใครจะเอาหมุดอะไรไปแทนตรงนั้น
ครับ
อย่างวันนี้เอาหลักฐานอะไรบ้างคะที่มาเข้าแจ้งความอะค่ะ
หลักฐานก็ก็คือก็จะมีในส่วนของตัวการประกาศขึ้นทะเบียนนะครับประกาศขึ้นโบราณสถานแล้วก็จะมีภาพถ่ายที่เราได้จากจากสื่อต่างๆครับ
แล้วคนที่จะซ่อมนี่จะไปทางกทมหรือกรมศิลป์ครับไอ้พื้นที่คอนกรีตที่เละเทะอยู่ตอนนี้
อันนั้นน่าจะเป็นส่วนของกทมเพราะว่าถนนส่วนนั้นเป็นของเอ่อเป็นส่วนว่าทาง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 กทมเขาเขาเป็นผู้ขอขออนุญาตดำเนินการ
อ๋อโอเคซึ่งได้ประสานไปหรือยังครับให้กทมไปซ่อม
ครับ อ๋อยังครับ
ยัง
ครับครับ
อย่างนี้ในเมื่อหมุดหน้าใสไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์ถ้าเกิดมีคนไปทุบทำลายนี่จะมีความผิดด้วยหรือเปล่า
เอ่ออันนั้นก็จะ ไม่ทราบเพราะว่า
เพราะกรมศิลป์ไม่ได้ดูแล
อ่าใช่ครับ เพราะคือถ้าถ้าทุบทำลายหมุดในส่วนนั้นที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโบราณสถานหรือไม่ใช่โบราณวัตถุก็อันนี้ทางทางทางพรบโบราณสถานเราก็ไม่ได้คุ้มครองครับ
แล้วการแจ้งความตอนนี้เราเราเราคิดว่าผู้ที่กระทำผิดถ้ากระทำผิดจริงอย่างที่ทางกรมศิลป์สงสัยเนี่ยมีกี่คนครับ
ครับ โอ้อันนี้ไม่ไม่ทราบเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้คือก็ฝากทางฝากทางตำรวจนะให้เข้าไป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 สืบหาว่าน่าจะมีผู้เกี่ยวข้องสักกี่คน
แต่ถ้าทางในความเข้าใจของทางกรมศิลป์นี่ ก็ควรจะเป็นแกนนำทั้งหมดหรือเปล่าแล้วผู้ชุมนุมรวมอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงครับมีมีน่าจะเกี่ยวข้อง คือคนที่ควรจะรับผิดชอบเนี่ยจะมีควรจะมีกี่คนหรือในระดับไหน
ผมว่าในขั้นตอนนี้นะในในตอนนี้น่าจะยังยัง
หมายความว่าวันนี้คือมาแจ้งความเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบหาคนที่กระทำความผิด
ยังตัดสินยาก อ่าใช่ครับเป็นการแจ้งความในในในเบื้องต้น
แล้วหลักฐานที่
แต่ในแง่แง่ของสื่อมวลชนหรือภาพที่ปรากฏทั้งหมดก็รู้อยู่ว่าเป็นกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ที่เป็นคนมาจัดกิจกรรมนี้ครับได้ระบุไปไหมครับว่าเป็นการแจ้งความกับกลุ่ม หรือว่าเป็นการแจ้งความเฉพาะว่ามีกลุ่มที่เข้าไปแล้วทำให้เกิดความเสียหาย
เออเราเราเราแจ้งความว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบุคคลนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นเป็นใคร
ระบุไหมครับว่ากลุ่มไหน
ในเมื่อเมื่อเอ่อเมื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 ่อสักครู่เนี่ยเราบอกว่าเป็นกลุ่มบุคคลเข้าไปในพื้นที่ครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ